วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้เราก็จะมาต่อกันที่เล่มที่สองเลย อย่างที่เราบอกค่ะ เล่มที่สองเนี่ยจะเป็นเล่มที่อาจารย์เนี่ย เขาจะไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับผู้ศรัทธาในลัทธิโอมชินริเกียวค่ะเฮ้ยที่เราแบบอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเราเราเราหูทึ่งแกมากเอาจริงๆเหรอ คือเราแบบเป็นเราเราคงแบบไม่อะไม่ไปสัมภาษณ์ไอ้พวกเจ้าไอ้พวกแบบลัทธิพวกไอ้พวกคนเชื่อลัทธิพวกนี้นะ แบบว่าแต่พอเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบเราให้เรามีความรู้สึกแบบเออจริง มันต้องรู้เขารู้เรานะ มันต้องรู้ด้วยว่าทำไมคนเนี่ยเขาถึงไปเชื่อไอ้ลัทธิพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ย <coughs> ก็จะแบ่งกลุ่มหลักๆออกมาเป็นสามกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกก็คือคนที่เชื่อแบบศรัทธาจริงๆเลยอะ คือเชื่อตั้งแต่แบบนอสตราดามุสอยู่แล้วอะแล้วก็คือศรัทธามากว่า เฮ้ยศาสดาคือผู้ไขข้องทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็คือเชื่อว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าอาซาฮาระโชโกะเนี่ยมันคือศาสดาแบบผู้ที่จะนำพามันอะหลุดพ้นจากภัยต่างๆได้เลยภัยพิบัติเอ่ยภัยต่างๆได้ อันนี้คือกลุ่มแรก กลุ่มแรกที่เชื่อแบบเชื่อจริงๆเลยนะ คือไม่มี ไม่มีอะไรที่จะแบบมาขวางกั้นศรัทธานี้ได้อะค่ะ ซึ่งคราวนี้ก็เลยคือเขาแบบพอเขาเชื่อเขาก็เลยแบบคิดว่าไม่ว่ามันพูดอะไร ไม่ว่ามันทำอะไร มันทดลองก๊าซซารินก๊าซพิษทดลองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ถูก เพราะว่าเขาก็คิดว่าอ้าวนี่ไงมันเป็นประโยชน์ส่วนรวมนะ มันเป็นประโยชน์ส่วนรวมก็คือว่ามันมันมันปลดปล่อยคนนะเพราะว่าเขาศรัทธาศรัทธาและเชื่อแบบนั้นนะคะ อันนี้คือกลุ่มแรก แต่ในเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะค่อยพูดต่อแล้วกันเนาะมาค่อยพูดทีหลังว่าในบรรดาสามกลุ่มนี้มีอะไรที่เหมือนกัน กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่แบบประมาณเหมือนกับว่าตามกันมาค่ะเพื่อนๆก็คือว่าหมายถึงว่าสมมติว่าเพื่อนๆเข้ามาแล้วใช่ปะมีเพื่อนมีพ่อแม่มีอะไรเข้ามาก็ไปเรียกให้ไปเรียกให้ลูกไปเรียกให้คนนู้นคนนี้เข้ามาตาม ก็คืออันนี้คือตามกันมา พอตามกันมาเสร็จไอ้รัฐไอ้ไอ้กลุ่มสองเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ามีเหตุและผลนิดนึงบ้างนะคะ แต่มันก็แบบกลายไปเป็นว่าบางกลุ่มที่สองเนี่ยบางคนเนี่ยพอฟังไปฟังมาก็กลายไปเป็นกลุ่มแรกนะโอ้โหศรัทธามากเลยนะแต่บางคนก็คือจะกลายไปเป็นกลุ่มที่สามเดี๋ยวเราจะค่อยพูดกันต่อ คราวนี้เนี่ยคือไอ้กลุ่มเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับพอมันมันเห็นก๊าซซาลีนอะไรเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกแบบกลัวแล้วว่ะเหมือนกับเฮ้ยมีความคิดได้ว่าเออมันไม่ควรจะทำนะแต่คราวนี้ตัวเองก็ไม่รู้จะออกยังไงก็คือไม่กล้าออกจากไอ้ลัทธินี้แล้วเพราะว่าไปได้ยินข่าวลือก็คือข่าวลือที่เป็นข่าวจริงเนี่ย ว่าถ้าหากใครทรยศหรือใคร ออกจากลัทธิเนี้ย จะถูกฆ่ามันก็เลยเหมือนกับไม่กล้าออกอะค่ะก็เลยยังอยู่ในลัทธินี้อยู่โดยที่แบบว่าเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ไอ้การกระทำของเขามันเป็นสิ่งที่ถูกนะอันนี้ก็คือคนกลุ่มสองนะคะแต่บางครั้งก็คือแบบกลายไปเป็นคนกลุ่มแรกก็คือเกิดศรัทธาขึ้นมาว่าเฮ้ยคือสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกนะพอมากลุ่มที่สามก็คือจะเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มทดลองก็คือหมายถึงว่าเฮ้ยคือแบบ อยากจะทดลองมาดูอะไอ้กลุ่มที่สามเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่อันตรายสุดนะเพราะว่าคือกลุ่มที่สองบางคนก็ไปเป็นกลุ่มที่สามนะคืออยากจะทดลองคราวนี้เนี่ยคือไอ้กลุ่มที่สามอันตรายสุดเพราะว่าอะไรมันมีความคิด มันมีความสำนึก รู้ผิดชอบชั่วดี รู้ว่าไอ้ก๊าซซาลีนเนี่ยมันไม่ดี รู้ว่าสิ่งที่ไอ้เนี่ยมันทำมันไม่ดี แล้วก็รู้ด้วยว่ามันน่ะก็ไม่ได้เป็นศาสดาอะไรจริงๆ แต่ ก็ยังสนับสนุนมัน อ่า ก็ยังสนับสนุนมันนะคะ เหมือนกับว่าคือทำไปเพราะความรู้เนี่ยแหละ รู้ด้วยว่าแบบอันเนี้ยมันจะทำให้ประโยชน์ คือเป็นประโยชน์แค่ส่วนตนของมัน เป็นแค่ความสนุกสนานชั่วคราวของมัน แต่มันจะทำนำพาความชิบหายและวิบัติมาให้กับคนจำนวนมาก มันก็ยังจะทำ คราวนี้เนี่ย เพราะอะไร เพราะความสนุกสนาน หรือเพราะความคิดวิปริตส่วนบุคคลของมัน เช่นเดียวกันล่ะค่ะเพื่อนๆ คือไอ้พวกนับถือลัทธิพวกเนี้ย มันจะมีอีกกลุ่มพวกเนี้ย กลุ่มพวกเนี้ยคือไอ้พวกแบบ ไอ้พวกทั้งหลายอะ ที่เกี่ยวกับลัทธิประหลาด เอิ่ม อะ ชุมนุมชุมนุมอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องมีไอ้คนกลุ่มพวกเนี้ยเพื่อนๆ กลุ่ม กลุ่มพวกที่มันทดลองอะ เพื่ออะไรรู้ว่าเพื่อนๆ สมมุติถ้าพวกกลุ่มชุมนุมที่มันรุนแรงเนี่ย มีการฆ่ากันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะแบบเพื่อเอาไอ้กลุ่มพวกเนี้ยมา มา มาเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับแบบความบ้าบิ่นของมันน่ะ ก็ต้องมา มาทำร้ายคนอะไรอย่างเงี้ย เช่นเดียวกันกับลัทธิก็คือไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ย คือพอมัน คือมันรู้อยู่แล้วล่ะว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรหรอก แต่มันก็คืออยากที่จะทำเพราะความสนุกสนานของมัน แต่คราวนี้เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแบบ เพื่อนๆรู้ไหมมันผิด ในเมื่อคนเราเนี่ย ไต่ตองดีแล้ว รู้แล้วว่ามันผิดยังจะทำอะเขาเรียกว่าคน ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เรียกว่าคนโง่นะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าแบบ ไงดีวะ อ่ะสัตว์นรกเลยอะพูดง่ายๆพูดง่ายๆอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันดูแบบดูดูเป็นคำบรรยายที่ดูดูง่ายสุดเนาะ เพราะเป็นสัตว์นรกอะเพื่อนๆ เพราะแบบแต่เพราะไอ้เพราะว่าไอ้กลุ่มแรกมันยังขาดความไต่ตองไง มันศรัทธาเลย ไอ้กลุ่มสองมันก็ยังแบบเหมือนกับว่าอะไม่อยากจะทำแต่ก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยคือกลายไปเป็นว่าไอ้กลุ่มสามอะมันเป็นกลุ่มที่แบบแย่ที่สุดอะแล้วก็มีเยอะนะคะส่วนใหญ่จะมีเยอะในในพวกลัทธิหรือพวกแบบ พวกเนี้ยทั่วไป คราวนี้เนี่ยคือทั้งสามกลุ่มเนี่ยอย่างที่เราบอกมันจะมีอะไรที่เหมือนกันมีอะไรที่เหมือนกันตรงที่ว่าคือเรารู้สึกว่าคำพูดของเขาอะจะพูดแนวเชิงให้อาจารย์เข้าใจว่าเขาก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะ เขาไม่ไม่ใช่ว่าแบบเป็นเป็นแบบคนศรัทธาแต่เขาก็แบบเป็นเหยื่อเหมือนกันน่ะเป็นเหยื่อความคิดผิดๆพวกนี้เหมือนกันน่ะคือเหมือนกับเราคิดว่านะไอ้สิ่งที่เขาแบบทำอะคือหนึ่งเพื่อปกป้องตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือสามกลุ่มเนี้ยก็เป็นคนเห็นแก่ตัวทั้งหมดล่ะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนทั้งหมดนะคะอ่ะกลุ่มที่สองอ่ะมีบ้างที่โอเคแต่ก็คือไม่ได้ไปหักห้ามอะไรก็คือเป็นคนเป็นกลุ่มที่เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมคะแล้วก็คือชอบฉันพอพูดตรงนะมันสร้างความขัดแย้งนั่นแหละก็คือชอบสร้างความขัดแย้งด้วย ก็เลยทำให้แบบประมาณเหมือนกับเขาพยายามปกป้องตัวเองอะเรารู้สึกได้ว่าถึงแม้หนังสือเล่มเนี้ยอาจารย์เขาเขียนเป็นกลางๆอะมันก็ยังมีความรู้สึกได้ว่าคือเขาพยายามปกป้องตัวเองให้ตัวเองอะพ้นผิดอะให้ตัวเองแบบประมาณเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะคือฉันก็เป็นเหยื่อเหมือนกันเป็นเหยื่อของลัทธิโอมชินริเกียวนี้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดเลย ของเล่มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกเพื่อนๆเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะ คืออยากจะอ่านเป็นกรณีศึกษาแนะนำเป็นสองเล่มเลย เพราะว่าไอ้กรณีศึกษาของเล่มสองอ่ะ มันดีอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ มันจะแบบประมาณเหมือนกับว่า คือมันจะทำให้เราเห็น เออ <coughs> ว่า และทำให้เราเข้าใจ ว่าทำไมคนอ่ะถึงไปเข้าเชื่อลัทธิพวกนี้ค่ะ อันนี้เราขอพูดแบบจริงๆเลยนะ ความเป็นจริงของเราเลยนะ แบบอาจจะมันอาจจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนอื่นนะ คือคนพวกนี้เขาอ่อนแอค่ะเพื่อนๆ เขาอ่อนแอพอแบบเหมือนกับว่าขาดที่พึ่งอ่ะ เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ก็เลยต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาคนอื่นที่แบบคิดว่า ดีอ่ะ อ่ะ ก็เลยทำให้แบบว่านำมาสู่แบบว่า คือความอ่อนแอทางด้านจิตใจ ก็เลยนำมาสู่การ เคารพลัทธิที่ผิดๆไปนะคะ หรืออย่างเช่นในปัจจุบันอะเราพูดตรงๆนะ ปัจจุบันของประเทศไทยเราก็เหมือนกันเนาะ สายมูเอยจริงๆเราอะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะเพื่อนๆ คืออย่างที่เราบอกกับเพื่อนๆอะว่าเราเป็นคนเชื่อเรื่องการกระทำของตัวเองมากกว่า ถ้าหากว่าอะไรก็ตามที่แบบเขาสอนให้เราพึ่งพาตัวเองได้มากที่สุดนั่นแหละคือสิ่งที่เรารู้สึกแบบเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกอะ แต่ว่าไอ้ลัทธิเนี่ยคือไอ้คนเชื่อพวกเนี้ยคือแบบถ้าเพื่อนๆอ่านนะเพื่อนๆจะแบบรู้สึกเลยว่าอ๋อคือจริงๆแล้วคือเขาแบบพึ่งพาตัวเองไม่ได้เลย เขาก็เลยต้องแบบมาทำแบบนี้อ่ะเขาก็เลยต้องมาคิดแบบนี้ว่าสิ่งแบบนี้มันคือสิ่งที่ถูกอะค่ะ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษาที่ดีนะ กรณีศึกษาที่ที่ที่ถัดไปอีกนิดนึงนะ ก็คือว่า เขาขาดความสุขค่ะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าคือเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่พอ ไม่พอใจในความสุขที่ตัวเองมีในปัจจุบัน คือจริงอยู่ถึงแม้แบบบางครั้งเรามีความสุขที่มากกว่าคนอื่นอะ หรือแบบถึงแม้เราแบบไปดูเรามีความสุขมากกว่าคน แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น เขากลับรู้สึกว่าเขามีความสุขน้อยกว่าคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ก็คือความไม่รู้จักพอ พอความไม่รู้จักพอเสร็จก็ทำให้เขาหลงผิด หลงเดินทางผิดอะ หลงไปเชื่อในสิ่งที่เขาคิดว่าไอ้อาซาฮาระโชโกะไอ้ลัทธิเนี้ย มันจะทำให้เขามีความสุขอันสูงสุดได้ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นกรณีศึกษาที่ดีทั้งหมดเลยเนาะทั้งสองเล่มนี้เลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะศึกษากรณีศึกษาอันนี้นะ แนะนำซื้อสองเล่ม แต่ถ้าสมมติว่าอยากซื้อแยกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ